สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมารีวิวขนุนที่ป้า นุชเอาใบก้อนเหลืองนะคะทุกคน เอามาฆ่าแมลงเนาะ ก็หลายวันแล้วตั้งแต่วันโน้นนะคะทุกคนจ๋าเนี่ยนะคะ นี่นะคะทุกคนต้นนี้นะคะ ที่แมลงเขากินเนาะไม่รู้ว่าแมลงอะไรตัวด้วงหรืออะไรก็ไม่รู้ ป้านุชก็เอาใบก้อนที่เขามีที่ใบก้อนที่พ่นเหม็นๆเนี่ย ที่มันมีปลายแหลมๆแล้วขีดน้ำออกนะคะทุกคน ป้าก็ขีดเข้าไปเลยนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ต้นเดียวนี่มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ป้าก็มาให้น้ำสปริงเกอร์เนาะ ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะจะมา รีวิวให้ดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยก็เป็นทั้งต้นเลยนะคะทุกคนจ๋าเนี่ยนี่ตรงนี้จะเป็นมากกับเขา เนี่ย ต้นนี้เลยนะคะ ป้าก็ใบก้อนเหลืองฉีดเข้าไปในรูอ่ะเขามีรูอยู่ฝั่งทางนู้นก็มีนะคะ ป้าก็จัดการเขาไปแต่กิ่งของเขาไม่เห็นตายนะคะทุกคนนี่ ป้าคิดว่าเขาต้องตายเนาะแต่เขาก็แตกกิ่งออกมาสมบูรณ์ดีนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นะคะทุกคนจ๋า ไม่ใช่ว่าป้าคิดว่า ฉีดแล้วตายหรือไม่ตายนะคะ ก็ป้าลองดูเนาะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าใครจะทำได้หรือไม่ได้เนาะแต่ป้าลองทำดูแล้วนี่ ป้าก็ทำจริงๆอ่ะป้าไม่ได้โกหกนะ เนี่ย ก็ไม่เห็นเขาตายเนาะมันหลายวันแล้วนี่ มันก็สวยงามนะคะทุกคน แล้วป้าก็เอาดินอัดเข้าไปนะคะดินถุงละ20 บาท ป้าเทเข้าไปเลยแล้วก็อัดน้ำให้ทุกวันทุกวัน ป้ากะว่าตายก็ต้องตายแหละเนาะ ก็ลองดูอยู่ต้นเดียวนี่แหละป้าก็เสี่ยงไงถึงจะต้นใหญ่แล้วก็เสี่ยง เขาไม่ตายนะคะทุกคนจ๋า เขางามและเขียวซ้ำไป ด้วยซ้ำไปนะคะทุกคนจ๋า เขารู้สึกเขียวขึ้นมาเลยเนี่ยกิ่งเนี้ย นี่แหละกิ่งเนี้ย ป้าขีดใบก้อนเหลืองเข้าไปเลย นี่ก็ขีดนะคะทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยดูนะคะทุกคน หาว่าป้านุชโกหก เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูเลยนะคะทุกคน เป็นรู เดี๋ยวป้าจะซูมให้ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูเข้าไป เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ป้าซูมให้ดูละ จะเป็นรูน้อยๆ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  ป้าก็ฉีดเข้าไปในรูเลยนะคะ เนี่ยเขาก็เขียวนะคะทุกคน ยอดเยอะเขาก็แตกนะเนี่ยจะหาว่าเขาตาย แตกแล้วเขาก็จะมีดอกด้วยซ้ำไป แต่ก็ไม่ได้ให้ทำตามป้านะคะ พิจารณาดู เอาว่าป้าทำแบบเนี้ย มันก็งามเนาะ ศึกษาก่อนนะคะทุกคนต้องเข้าไปศึกษากับเพื่อนหลายๆคนนะคะไม่ใช่ว่าตามป้านุชคนเดียวนะคะทุกคนจ๋า ศึกษาดูนะคะ ขนุนทุกต้นเลยป้าสังเกตดูแล้ว เขาจะเขียวชอุ่มเลย แต่ต้นเขานี่จะตาย ก่อนที่จะป้าทำนี่เขาจะตายประมาณเนี้ยตายเยอะด้วย เนี่ยถึงโคนเลยนะคะ โคนเขาก็ตายถ้าพอป้าทำอย่างนี้เขาเขียวหมดเลยนะคะทุกคน เนาะป้าก็ศึกษาค่อยๆศึกษาไป มารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ก็มารดน้ำด้วยนะคะทุกคนติดสปริงเกอร์เนี่ยน้ำเขาก็จะไหลประมาณนี้ ไม่เอาไหลเยอะนะไหลประมาณนี้เปิดสองฝั่งเลยสองล็อกเลย แล้ววันนี้ก็มาตัด แต่งขนุนด้วยนะคะทุกคนเนี่ย ป้านุชก็ นี่ไง ขนุน ป้าจะตัดลูกเขาออก เห็นไหม เยอะเลย เปื้อนมือ <laughs> ตัดก็จะตัดแต่งเนาะตัดเอาลูกที่ขี้เหร่ออก เนี่ย เอาที่ขี้เหร่ออกแล้วก็ที่ก็เป็น สองอันคู่แล้วก็มีกิ่งเดียวเนี่ย ป้าจะตัดทิ้ง ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลย ตัดออกไปให้เขาทำกับข้าวกินก็ได้นะคะทุกคนเนี่ย ลูกเขาก็สวยอยู่ แต่มันก็ถ้ามันจะออกเบี้ยวๆแบบนี้ป้าก็ตัดทิ้งนะคะทุกคนแน่ไว้นะคะ แต่ลูกใหญ่ๆอ่ะคงจะเก็บไว้แหละ เพราะเขาจะแก่แล้วไง เมื่อวานนี้ป้าไปลูกหนึ่งสุกแล้ว หวานดีจังเลยหอมหวาน ขนุนเขาแก่ก่อนที่ป้าจะมาเนาะเขาเกิดก่อน2 เดือนเพราะป้ามาได้2 เดือนเขาก็สุกไง ขนุนจะอยู่ได้4 เดือนกว่าๆเท่านั้นแหละ ลูกไม่สวยนี่ป้าก็เลยตัดทิ้ง ตรงไหนที่มันลูกเบี้ยวๆบูดๆป้าก็ตัดทิ้งออกหมดเลย เนี่ย ขนุนนี่ มันจะออกเบี้ยวๆหลายลูกเลยนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเดี๋ยวก็เข้าไปศึกษาใหม่นะ เข้าไปศึกษาใหม่ ว่า ขนุนลูกเบี้ยวต้องทำยังไงที่จะให้เต่งให้ตึง ป้าก็จะใช้ฮอร์โมนใส่แล้ว เขาก็จะได้ พาไปดูนะคะ เขาก็จะได้ประมาณเนี้ย เนี่ย ใส่แล้วก็ได้ประมาณนี้ก็ยังเบี้ยวอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะได้ประมาณนี้นี่ ต้นนี้ก็จะได้ตัดเมื่อกี้ตัดออกไปลูกหนึ่ง ลูกสองลูกนั่นแหละ เนี่ยจะได้ลูกประมาณนี้นะคะ มันก็ยังเบี้ยวอยู่นั่นแหละทุกคนจ๋า เขาก็ไม่ค่อยเต่งเนาะ แต่ป้ารุ่นนี้ป้าจะไม่ขายนะคะทุกคนจ๋า เขาเบี้ยวอยู่ คิดว่าปีหน้าจะต้องทำให้ดีกว่านี้นะคะ นี่เขายังดูสิเหตุการณ์เขายังเบี้ยวอยู่นะคะ กลัวตลาดไม่รับเนาะ แค่นี้ก็เอาไว้กินเองพอ ได้แค่นี้ แจมมี่ โอ้โห แจมมี่มากับโรหลันเหรอ <laughs> หมาตามโรหลันมา นี่นะคะถ้าประมาณนี้ป้าก็ยังโอเคอยู่นะคะ ลูกเขาก็ยังโอเคอยู่เนาะทุกคนจ๋า แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าจะเบี้ยวของข้างบนไง ป้าจะทำให้เต่งอ่ะคือให้เต่งเป๊ะเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ยังไงป้าพนุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ป้านุชด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านุชเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน